มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังขับขับรถเนี่ยจะไปส่งของกับแฟนปรากฏว่าโดนขับปาดหน้าแล้วชายสองคนลงมาจากรถเอาไม้เบสบอลเนี่ยมาฟาดจนคิ้วเนี่ยแตกถามว่าเกิดอะไรขึ้นฝั่งคนก่อเหตุเขาอ้างว่าก็เนี่ยขับรถไม่ดีขับไม่น่ารักมาปาดหน้าครับ
ไอ้สองคนนี้แม่งเล่นพี่คิ้วแตกเลย เอาไม้เบสบอลหวดผมคิ้วแตกเลย
อ่ะคิ้วแตกเลยนะครับแล้วก็คนเจ็บชื่อว่านายธันวาคงศรีอายุสามสิบปีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยแถวหน้าโรงงานจักรยานถนนคลองเก้าคลองขุดในพื้นที่แพรกษาใหม่นะครับเมื่อคืนนี้เองทีนี้เนี่ยตัวของคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกผมก็ขับรถมาจากบางปูแล้วจะไปส่งของแถวคลองสามวาอ่ะคนขับคนนี้เขาบอกผมก็ขับตามปกติปกตินะตามภาษาคนขับแหละเขาบอกว่าอย่างนี้ปรากฏว่าอีกฝั่งที่ไม่ปกติก็คือฝั่งผู้ก่อเหตุขับกระบะตู้ทึบ มาปาดหน้าแล้วพอลงมาปุ๊บเนี่ยสองคนเนี่ยเขาเอาคลิปถ่ายไว้ด้วยนะครับสองคนนี้ก็เกลี้ยกล่อมเลยลงมาปุ๊บเนี่ยเอาไม้เบสบอลมาด้วยฟาดหน้าเลยนะครับอ้างว่าเนี่ยขับรถภาษาอะไรขับปาดหน้ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปขึ้นมาครับ
เขาบอกว่าผมปาดหน้าเขาแล้วเขาเกิดอารมณ์อะครับพี่โมโห เสร็จแล้วเขาก็ เรียกเพื่อนเขาอะที่จอดรออยู่ข้างหน้า จอดเลยขับ แซงรถผมไปแล้วก็จอดแล้วก็เขวี้ยงของใส่รถผม
เขาเขวี้ยงอะไรใส่คะ
ผมมองไม่เห็นเขาเขวี้ยงใส่หน้ารถปึ้ง ผมก็จอดรถ เสร็จแล้วเขาก็ เรียกเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งลงมารุมทำร้ายผม
อ้าวแล้วตอนที่ลงมาเนี่ยนอกจากเอาไม้เบสบอลฟาดหน้าเนี่ยผู้ชายคนนี้แล้วแฟนผู้หญิงของเขาที่มาด้วยกันก็โดนฟาดไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้คิ้วแตกตอนนี้สองคนที่เป็นคนเจ็บนี่ก็คือนำหลักฐานคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อตามหาคู่กรณีแล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News